รู้เรื่องเว้ย เฮ้ยบอกว่า รอก็รอจริงๆเอาข้ามมาดิเอา
เราเนาะกูเห็นถุงกูละเนาะ
อืมนั่น เรียบร้อย เรียบร้อยเอากัดเองดิ กัดเอง นี่ กัดเอง กิกกี้กิกกี้
บ้านนี้นิ้วเหมียว
อ่ะแป๊บนึง
โอ้วันนี้ก็เขาให้เขาเขาบอก
ดูมันดูมันดูมัน หอมไหม หอมไหมอุ้ยหอมไหม <laughs> หอมไหม บอกว่าจะซื้อให้มันกินมันมารอเลยนี่ รู้เรื่องเลย จี้มันรู้เรื่องจะตายนี่เนาะใช่ไหมหอมไหมลูกหอมไหม ดมเอาดมไปก่อนดิให้ดม เดินวนเดินวน เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะได้กินเมื่อไหร่วะ
ให้กูก็ไม่ให้เดี๋ยวกูมุดถุงแม่งเลย
อืมเอามุดดิมุดดิมุดดิเอา อ่า อันนี้ ราคามันหนึ่งสองสามนะ ค่อยๆกินพอให้แค่นี้ก่อน ดูมันกินดูมันกิน รู้เรื่องนี่นะครับผมใช้ตัวยี่ห้อนี้ ให้แมว ขนมันจะไม่ร่วง
มันเป็นอะไรมัน
กินใหญ่เลยค่อยๆกิน ก็ดูมันสำลักเด้อ
มันเป็นอะไร
กูดูมันหิวมากเลยนะ
มันอะไรเมื่อมันขู่
ปกติให้มันข้าวมันกินอย่างเดียว
หอมมันหอมนี่กูมันต้องใจใจเลยเนาะ
<coughs>
กูไม่นี่
กินก่อน อันนี้แมวแมวตูนะครับ <coughs> อาหารของแมวตู แมวเล็กไม่ได้ซื้อมา ขนมันจะไม่หลุดไม่ร่วงครับ หางมันหายอะหางมันไม่งอกอะฮะ หางมันไม่งอกนะ
หิวน้อยมึงขึ้นไปทำไม
อืมอืมอืมหางมันไม่งอกนะ อืม มันดุนๆนะ อันนี้มันเป็นแมวจรนะครับผม เลี้ยงมันตั้งแต่น้อยๆ ดูดิ
มึงขึ้นไปทำไม
อันนี้ให้มันกินข้าวไปแล้วรอบหนึ่ง แม่ผมเอาข้าวให้มันกิน นาน ค่อยๆกินเดี๋ยวพักก่อนหยุด พอก่อน พอก่อนสำลักเลยเห็นไหม กลืนก่อน
แล้วหน่อยขึ้นไปถึงเด้อ
เออไม่ นั่นหรอกเอา ค่อยๆกินสิจะกี้กินไปไหนเนาะฮะฮะฮะกีกี้ ไอ้กีกี้ เฮ้ยแมวดำดำดำทั้งตัวเลยนะ ท้องก็ไม่ขาว ท้องดำหมดเลย รู้เรื่องอยู่
ไหนวะ
ดูกินใหญ่เลย อันนี้ประมาณกี่กรัมอันนี้หนึ่งจุดสอง หนึ่งโลกับอีกสองร้อยกรัมครับ อืมนี่ครับน้ำหนักสุทธิ ตัวนี้มันช่วย
ยัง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 
หลายอย่างเลยนี่ครับ
เชือดคอมัน
อันนี้เสริมพัฒนาการสมองด้วย อะไรก็ไม่รู้ เสริมสร้างการทำงานของระบบประสาท แล้วก็ต่อไปก็บำรุงสายตา อันนี้ แล้วก็ช่วยลดกลิ่นมูล แต่ว่าแต่ขี้ออกมานี่เหม็นมากเลยนะ แล้วก็อันนี้วิตามิน และแร่ธาตุ จำเป็นรวมยี่สิบสามชนิด อันนี้ก็อะไรวะ
นี่นี่อยู่นั่นแหละ
เม็ดอาหาร เม็ดอาหารมีที่มีความ กรอบ รสก็เป็นปูนครับ เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้แหละ เลี้ยงแมว มัน อันถุงนึงจะอยู่ได้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆมันก็กินหมด ตัวเดียวนะเฉพาะตัวเดียวนะ เป็นไง ไหวไหม อืมไหวไหมกือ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  มายับหมดเลยไปกัดกับเขามาดูดิ ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ หล่อไหมเก๊กจุ้ยเก๊กจุ้ย หล่อไหม อืมหล่อไหม เอากินให้หมด เดี๋ยวน้องมันมากินด้วย
ตีนได้แล้วนะมันจะนี่นี่นี่ไหน
กินให้หมดเลย เออ รับผิดชอบให้หมดเลย ซื้อมาให้แล้ว หางมันดุนหางมันชั้นเดียวเลยตุ๊ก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  หางมัน หางมันดุนตั้งแต่กำเนิดนะนี่ ตรงนี้ปลายหางมันจะนิ่มมากเลย ผมชอบจับ ขนมันไม่ค่อยร่วง เฮ้ย ร่วงนี่หว่า นานแล้วมันไม่ได้กินยา กินให้หมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อเอาให้ใหม่ โอเคครับยังไงก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณมากครับผม